กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะครับใน Tournament of Premium นะ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงครึ่งทางครับ ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างคุณเบสและก็คุณก้องนะครับ แล้วก็อีเวนต์ Tournament เนี่ยเป็นอีเวนต์ในระยะยาวนะผมก็จะทำการอัพต่อเนื่องนะครับ โดยไม่มีคลิปอื่นมาแทรกนะเพื่อเพิ่มระดับความมันนะครับ แล้วก็ความตื่นเต้นขึ้นไปอีกนะครับในรอบลึกๆด้วยนะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มคู่ที่ 4 กันเลยนะครับ เปิดเกมเข้ามาครับทั้งสองฝ่ายกดพร้อมที่เรียบร้อยครับทางด้านของคุณก้องครับใช้เป็นทีมซูเปอร์ไซย่านะครับแล้วคุณเบสเนี่ยใช้เป็นฟิวชั่นวอริเออร์นะครับ ถือว่าเพิ่มความหลากหลายกับ Tournament นี้นะเพราะยังไม่เห็นซูเปอร์ไซย่าแล้วก็ฟิวชั่นวอริเออร์ในการแข่งสักเท่าไหร่นะครับ แล้วโหลดเสร็จเรียบร้อยครับทางด้านคุณก้องครับ แล้วตัดจอดำรอเข้าเกมครับเรามองผ่านผู้เล่นของคุณก้องครับ
サイヤ人同士で向かい合ったんだ。
เปิดเกมเข้ามาเป็นซูเปอร์ไซย่าบาดักครับกับโกจิต้าที่ยังไม่แปลงร่างแล้ว blast ไปก่อนครับโดยคุณก้องแล้วใช้ step หนึ่งทีโดนคุณเบส strike ต่อเนื่องครับ แล้ว side step ทางด้านคุณเบส blast มาครับคุณก้องสลับโบลี่ cover ครับแต่ว่าเป็น Blast Art นะโดยซูเปอร์ไซย่าเนี่ยจะเป็นทีมที่เขาเรียกว่า มีความรุนแรงที่โหดร้ายมากนะเพราะว่ามี cri rate เพิ่มขึ้นแล้วติด cri ง่ายนะครับแต่แลกมาด้วย Z ability ที่ไม่ค่อยเกื้อหนุนกันเท่าไหร่ครับส่วนทางด้านฟิวชั่นเนี่ยเรียกว่า Z ability เกื้อหนุนกันครับแต่ว่า damage เนี่ยค่อนข้างจะเสถียรแล้วก็ไม่โดดขึ้นมาสูงมากนะแล้ว blast ไปทางด้านของโบลี่ครับโดนสวนด้วยโกจิต้า4ครับโกจิต้า4 charge step แล้ว strike มา cover ด้วยโกฮังม่วงครับลด damage ด้วยการชนะสีสลับทางด้านของโกจิต้าแล้ว blast เข้ามาครับรุนแรงมากแล้วแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าทันทีครับ แล้วกดการ์ดเขียวครับจังหวะนี้ แล้วต่อยทิ้งออกไปก่อนครับ ทางด้านคุณก้องสลับบาดักไหลกระแทกเข้าไปครับแล้วหลบ จังหวะนี้โอ้โหโดนคุณเบสหลอกด้วย tap shot ครับแล้วคุณเบส strike มาต่อด้วยโกจิต้าบลูครับเรียกได้ว่า3โกจิต้าเลยครับเอาจัด charge step แล้วโยนการ์ดฟ้าไปจังหวะนี้สลับโบลี่รับ damage เต็มๆครับเป็น powerful opponent เลยโดนแรงหนักขึ้นไปอีก แล้วคุณก้องฟื้นตัว blast ชนกับโกจิต้าครับจังหวะนี้แล้วยังไงการ์ดเขียวไหมแล้วกดไปครับจังหวะนี้แต่ว่าคุณเบสหลบได้ครับแล้ว strike มาต่อเนื่องครับโดนทางด้านของโบลี่เต็มๆสลับมาทางด้านของโกฮังแต่ว่าคุณเบสไม่มีการ์ดเหมือนกันครับ มาครับโกฮังกดการ์ดเขียว buff damage ก่อนแล้วกด main ability ครับเพิ่มเลือดกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว double การ์ดเขียวไป2ทีครับแล้วคุณก้องกระแทกเข้าไปแล้วโดนครับ strike ต่อเนื่องไปคุณเบสสลับโกจิต้าครับ cover strike ได้แล้วศอกทิ้งไปก่อนครับ มีการ์ดฟ้าไหมไม่มีการ์ดฟ้าแล้ว tap มาครับคุณก้องหลบได้แล้วต่อยคืนไปก่อนสลับทางด้านของบาดักแล้ว กระแทกเข้าไปครับดุดันมากครับคุณก้องแล้วโดนทางด้านของคุณเบสสวนกลับมาได้ครับ คุณเบส blast มาครับแล้วคุณก้องสลับเป็นโบลี่ครับแต่ทางด้านของคุณเบสสลับเป็นโกจิต้า4แล้ว blast มาครับ จังหวะนี้โกจิต้ากด main ครับแต่ว่าทางด้านคุณก้องเนี่ยเตรียมโกฮังไว้รับเรียบร้อยแล้วแล้วสลับโกฮังมาครับมี2ชีวิต โดนมาจังหวะนี้จะตายหรือเปล่าครับศอกมาที่หน้าแล้วเตะทิ้งไปครับ แล้วยิงพลังขึ้นเต่าครับ อ๋อชีวิตแรกยังไม่เสียไปครับทางด้านคุณก้องแล้วบาสมาโอ้คุณเบส Strike Art ผ่านมาครับ สวนมากับบาสแล้วบาสซ้ำมาครับคุณก้องเสียไป1ชีวิตแรกครับ แต่ว่าโกหังฟื้นกลับขึ้นมาครับในฐานะซุปเปอร์ไซย่า2ครับไม่ได้คิ เขาเรียกว่าไม่ได้ buff cri rate จากบาดักแล้วนะครับแต่ว่าก็ยืนด้วยตัวเองได้ครับเพราะความแข็งแกร่งของโกหังตัวนี้อยู่ใน tier Z ทีเดียวไล่กระแทกเข้าไปโดนครับจังหวะนี้ได้อยู่ครับ strike ต่อเนื่องไหมครับ โอ้โหแรงมากครับใบเดียวเท่านั้นแล้วยิงไปเลยครับการ์ดฟ้าจังหวะนี้คุณเบสสลับมาเป็นโกจิต้าน้ำเงินแล้วโดนมาเท่าไหร่ ประมาณ 30% ได้ครับคุณเบส tap มาแล้วคุณก้องหลบไปโดน strike สวนทันทีครับ แล้วคุณเบสกด main ability แล้วกดการ์ดเขียวไปช่วงต้นเกมครับจังหวะนี้เปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วมาแล้วครับ เรียกได้ว่าอภิมหาดวลศึกการ์ดฟ้ารุนแรงถล่มโลก จะตายไหมแล้วยังไง ฝั่งนี้แรงกว่าครับ โอ้ถึงตายครับโอ้แรงเกิน พลังของเซนไครุนแรงเหลือเกินแล้วไปทางด้านคุณก้องกด main ability ของโบลี่แล้วพุ่งกระแทกอีกหนึ่งทีครับแต่เขาหลบได้แล้ว strike ไปโดนคุณเบส tap ออกมาก่อนครับ แล้วกดการ์ดฟ้ามาจากนี้คุณก้องหลบคืนครับแล้ว strike สวนทันที แต่ว่ารู้สึก cri rate จะหมดแล้วโยนการ์ดฟ้าไปเลยดีกว่าครับจังหวะนี้สลับมาทางด้านของโกจิต้าเขียวครับ โอ้โหแต่ว่ายังแรงมากๆครับ คุณก้องสลับมาดักมาครับกดไปทางด้านการ์ดเขียวครับฟื้นคิแล้วก็ฟื้นเลือดขึ้นมาเล็กน้อย แล้วบาสไปครับคุณเบส strike สวนมาเลยแล้วหยุดกันตรงหน้าแล้ว strike ชนกันครับ วัดกันที่ค่าตัวเลขพลังกันอีกแล้วได้ไป909ครับคุณเบสล่อไป996ครับโอ้โหจังหวะนี้ห่างกันเยอะเหลือเกิน แล้วจังหวะนี้เปลี่ยน cover ไม่ได้ครับจะเสียบาดักไปหรือไม่เรียบร้อยครับเสียบาดักไปก่อนครับเหลือทางด้านของโบลี่ตัวเดียวครับต้องรุมกับโกจิต้าทั้ง3แบบ3สไตล์แล้วจังหวะนี้อุ้ย บาสมาเรียบร้อยครับเกมแรกเป็นของคุณเบสไปครับแม่ดึงเสื้อกั๊กไป1ทีนะโดยเกมนี้นะครับคุณก้องเนี่ยบุกหนักมากนะครับแต่ว่าคุณเบสก็รอสวนได้นะต้องลองมาดูกันว่าเกมที่2เนี่ยคุณก้องจะเปลี่ยนทีมหรือว่าเปลี่ยนสไตล์การบุกหรือเปล่านะโอเคเราไปเริ่มมาที่เกมที่2เลยครับ มาต่อกันที่เกมที่2นะครับทางด้านคุณก้องยังใช้เป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับแล้วคุณเบสเนี่ยเปลี่ยนทีมนะครับเป็นซุนแฟมิลี่นะครับเปิดมาด้วยบาดักครับตีกับโกฮังครับสีที่ชนะทางแล้วบัสไปก่อนครับจังหวะนี้ side step โดนคุณเบส strike กลับมาครับ จังหวะนี้โดนโกฮังบาสซ้ำมาอีกครับแต่ว่าตีไม่เข้าด้วยสีที่ชนะทางแล้วบาสซ้ำมาอีกนะแต่ว่าไม่เท่าไหร่ครับแล้วสลับมาทางด้านของซุปเปอร์ไซย่า3เซนไคครับ ทางด้านคุณก้องยังไม่เปลี่ยนตัวครับคิดว่ายังทนไหวอยู่ครับแล้วเปลี่ยนมาทางด้านของโกจิต้าแดงครับ แล้วตอนนี้ตีไม่เข้าแล้วครับโกจิต้าแดงหนามากแล้วไล่กระแทกเข้าไปก่อนกดการ์ดเขียวครับแล้วรับหมัดเต็มๆครับที่หน้าผากบอกว่าแค่นี้หมัดมันเบาไปว่ะแล้วตามไป strike คืนครับจังหวะนี้โอ้โหไปเท่านั้นแล้ว Soul Punisher ครับสับทางด้านของโกคูนาเมะครับโดนเข้าไปแต่ไม่ติด fence ครับ เอาละครับจังหวะนี้การ์ดเขียวสวยมาก แล้วบาสไปหลบ perfect ครับจังหวะนี้คุณเบสสวนด้วย Blast Art ครับทางด้านคุณก้องสลับมาทางด้านโกฮังเพื่อรับ damage ครับ โอ้โหแล้วเจอพลังขึ้นเต่าของโกฮังแดงครับแต่ว่าสลับบาดักได้ทันครับเอาว่ะเรียกได้ว่าสลับตัวแก้กันมันมากแล้วหลบ สไตล์ไปคุณเบสหลบได้ครับคุณเบสสไตล์ต่อเนื่องแล้วจังหวะนี้คุณก้องเปลี่ยนตัวไม่ได้ครับต้องเสียบาดักครับเรียกว่าเป็นตัวคุมเกมของซูเปอร์ไซย่านะแต่ว่าเสียไปก่อนนะจังหวะนี้คุณเบสกดทางด้าน main ability ครับแล้วคุณก้องกระแทกเข้าไปโดนคุณเบสสไตล์ออกมา โอ้โหหรือว่าจะตายอีกตัวหนึ่งครับมาแล้วครับ เตะออกไปครับเราพลังขึ้นเต่า warp มายิงที่หน้าครับจังหวะนี้โอ้โหเสียไปอีกหนึ่งตัวครับเหลือทางด้านของโกฮังเพียงตัวเดียวเกมนี้ไวมาก แล้วโดนต่อยแถบออกมาครับ คุณก้องก็ยังเลือกที่จะบุกหนักอย่างเช่นเคยแล้วกด main ability ไปครับจังหวะนี้ stride ชนกันครับ เอาละวัดค่าพลังกันอีกหนึ่งครั้งครับทางด้านคุณก้องกดไปที่896แล้วคุณเบสได้982ครับ แล้วโดนต่อ combo ต่อเนื่องอยู่ครับคุณก้อง ไต่มาต่อเนื่องโดยคุณเบสครับ แล้วมาซ้ำมาอีกครับจะตายครับชีวิตแรก แล้วอ้อเปลี่ยนตัวครับเพื่อฟื้นเกจหลบครับทางหน้าของโกคูแล้วก็จะทำให้โกฮังเนี่ยโดน damage การ์ดฟ้าแรงขึ้น โกฮังกดการ์ดเขียว buff damage มารัวๆครับแล้วบาสไปจังหวะนี้ต่อยทิ้งไปก่อนครับคุณเบสไม่เปลี่ยนตัวเหมือนจะมีการ์ดฟ้าแล้วสลับมาทางด้านโกฮังนะครับ อะไรกระแทกหลบได้แล้วโอ้โหจังหวะนี้โดนเต็มๆครับ เอาครับคุณก้องกลับมาเป็นซูเปอร์เซีย2ครับเป็นการดวลระหว่างซูเปอร์เซีย2กับซูเปอร์เซีย2นะรู้สึกว่าคู่นี้จะเจอกันหลายแมตช์แล้วนะสำหรับโกฮังสิทธิ์เต่ากับโกฮังสิทธิ์พิกโกโลครับแล้วไล่กระแทกมาทางโกคูซูเปอร์เซีย3แล้วชนกันครับจังหวะนี้จะเป็นการแก้มือของก้องหรือเปล่าโอ้ได้989ครับจังหวะนี้ชนะคือเรียบร้อยครับ แล้วเตะทิ้งไปแรงมาก จังหวะนี้ซูเปอร์เซีย3น่าจะต้องสิ้นฤทธิ์ครับโดนเตะไปก่อนแล้วสไตล์ต่อเนื่องแบบเร็วๆไม่ให้เปลี่ยนตัวได้ครับเรียบร้อยครับ แต่ว่าเป็นโกฮังครับเรียกว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้วระวังครับคุณก้อง โอเคครับโกฮังหลบแล้วจังหวะนี้โดน strike มาครับ คุณเบสมาซ้ำมาโอ้โหแรงมากไส้ไหลไปเลยแล้วโอ้โกฮังสิทธิ์เต่าแพ้ไปก่อนครับเกมนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเกมที่2นี่คุณเบสก็จบเกมไวมากครับคุณก้องโดนนำไปก่อน 2-0 นะเกมสุดท้ายเนี่ยคุณก้องต้องหาวิธีแก้เกมให้ได้นะครับเพื่อจะหาตั๋วเข้าไปในรอบ8ทีมสุดท้ายนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เกมที่3นะครับ มาต่อกันที่เกมที่3นะครับโดยเรายังมองผ่านในหน้าจอของคุณก้องนะครับแล้วคุณก้องสลับมาเป็นทางด้านของซุนแฟมิลี่ครับคุณเบสกลับมาใช้ฟิวชั่นอีกหนึ่งครั้งแล้ว บาสหลบเอาละครับคุณเบสโดนคุณก้องก่อนบ้างแล้วครับคุณก้องเริ่มจับทางได้แล้วสไตล์ต่อเนื่องไปครับ แล้วคีโหมดจังหวะนี้แล้วพลังขึ้นเต่าได้หรือไม่ โดนเต็มๆครับเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยแล้วสลับทางด้านโกคูแล้วหลบไม่ทันครับ คุณเบสใส่โกจิต้าสไตล์ต่อเนื่องด้วยสีที่แพ้ทางทำให้ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้วสลับมาทางด้านโกจิต้าเขียวครับจังหวะนี้โกคูโดนรุนแรงมากครับคุณก้องยังเลือกไม่เปลี่ยนตัวเหมือนเดิมครับ แล้วเหมือนจะการหมดแล้วครับ คุณก้องแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับ จังหวะนี้ไหลกระแทกเข้าไปแล้วเจอคุณเบสการ์ดเขียวสวนมาครับ ยิงพลังขึ้นเต่าหลอกๆแล้วต่อยมาที่ท้องครับเป็นการทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดแล้วยิงบิ๊กแบงคาเมคาเมห้าลงมาแล้วสลับไปทางซุปเปอร์เซียสี่ครับ เอาละครับโอ้โหคุณเบสสลับสีแบบเอาสีชนะทางมาดักตลอดเลยครับแล้วทางนี้คุณก้องได้ต่อการ์ดก่อนครับ สไตล์ต่อไปด้วยซุปเปอร์เซียสี่โกคูครับแล้วสลับไปทางโกฮังสไตล์ต่อเนื่องแล้วโกฮังตอนนี้แรงมากครับเพราะได้ตีสีได้ชนะทางคุณเบสรีบเปลี่ยนตัวมาแก้ทันทีครับแล้วคุณก้องการ์ดหมดพุ่งเข้าไป tap ต่อยก่อนครับ คุณเบสไหลกระแทกมาคุณก้องหลบแล้วต่อย tap ออกไปคุณเบสหลบซ้อนแล้วสไตล์มาต่อเนื่องทางด้านของโกจิต้าแดงครับ แล้วโอ้โหสลับสีดักอีกหนึ่งทีครับเขาเรียกซ้อนแผนไปอีกหนึ่งทีแล้วคุณก้องโดน damage ไป1 ถึง 2ใบครับ แล้วโกคูสีสลับได้แล้วครับจังหวะนี้สลับโกคูสีทันทีครับ โดยลูกเล่นของโกคูสีเนี่ยตอนลงสนามจะได้เลือดเด้งขึ้นมาอีกปริมาณหนึ่งเลยนะ และตอนนี้คุณก้องหลบสวยครับ strike มาคุณเบสหลบได้หนึ่งทีครับสลับทางด้านของโกจิต้า blast มาแล้วคุณก้องรอสลับโกฮังเหมือนกันครับแต่คุณเบสเหมือนการ์ดจะหมดมือครับแล้ว strike ชนกันครับจังหวะนี้ เอาละครับ ได้ไปที่914ครับแล้วคุณเบสโอห่างกันนิดเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าคุณเบสได้เปรียบตรงที่ชนะครับแล้ว strike ต่อเนื่องมาสลับทางด้านของโกคูครับ ตอนนี้โกคูนาเมกเลือดเหลือประมาณ 20% ได้แล้วโกจิต้ากด main ability ครับ แล้วทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยสีแดงครับแต่ว่าตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้วเหมือนจะการ์ดหมดหรือยังไงแล้วตัด combo ออกไปก่อน คุณก้อง blast มาแรงมากแล้ว blast ซ้ำอีกสลับทางด้านของโกจิต้าตัด combo ครับจังหวะนี้นี่บอกคันๆแล้วขยับหัวเล็กน้อยโกคูกด main ability จั่วการ์ดฟ้ามาแล้วเห็น tap shot blast สวนขึ้นไปครับแล้วคุณเบสหลบไปแต่ว่ายังโดนดูครับคุณก้องตอนนี้จังหวะนี้ต้องรีบเปลี่ยนแล้วครับไม่งั้นเสียชีวิตแน่แล้วสลับมาทางด้านของโกคู4ครับเลือดที่ยังเต็มหลอดนี่มันอะไรกันแล้วสลับมาทางด้านโกจิต้าครับคุณเบส strike มาต่อเนื่องแล้วเหมือนจะตัด combo หรือยังไง คุณก้องไหลกระแทกขึ้นไปแล้วโดนกรูปผมด้วยการ์ดเขียวครับจังหวะนี้เหมือนคุณเบสรออยู่แล้วแล้วเตะไปที่หน้าซุปเปอร์เซีย4 strike มาต่อเนื่องครับจังหวะนี้โดนแรงมากพอลบ buff ไปแล้วครับ แล้ว2ใบล่วงไหม ล่วงครับโดนไป2ใบจากโกจิต้าบลูครับ จังหวะนี้โกคูนาเมก blast ไปก่อนครับแล้วจังหวะนี้กล้าเล่นอยู่ครับคุณก้องแล้วต่อยแถบออกไปก่อนมีการ์ดฟ้าถึง2ใบรอเคาน์เตอร์ครับไหลกระแทกเข้าไปแล้วยังครับกดการ์ดฟ้าไม่ได้โดน tap ออกมา แล้วยังไงคุณก้องรออยู่แล้วไหลกระแทกได้สักทีครับแต่ว่าเหมือนจะหลุด combo แล้วไปสุดครับคุณเบสหลบได้คุณเบส strike มาแล้วคุณก้องหลบได้คือแล้ว blast ไปครับ จังหวะนี้กดการ์ดเขียวเปลี่ยนตัวครับ แล้วสลับเป็นโกจิต้าเหลืองครับแต่ว่าสลับไม่เกี่ยวครับสลับเอาโกจิต้าแดงมาเจอดีกว่า จังหวะนี้มีการ์ดฟ้าแล้วกดยิกๆแต่ว่ายังไม่ได้ครับแล้วเกตหลบมาแล้วเกตหลบมาแล้ว ไล่กระแทกได้อีกแล้วครับจังหวะนี้ strike ไปด้วยคุณก้องครับเอาล่ะครับคุณก้องยิงไปแล้วครับบักไคโดเต็มเต็มครับจังหวะนี้โกจิต้าล่วงไปแล้วครับ เราเจอเป็นทางด้านโกจิต้าเขียวครับคุณก้องมีอีกใบหนึ่งแต่ว่าโดนไหลกระแทกมาแล้ว blast มาเรียบร้อยครับคุณก้องเสียไปอีกหนึ่งตัวครับเหลือตัวสุดท้ายเป็น last boss อีกหนึ่งเดียวครับโกฮังครับและตอนนี้เนี่ยสีชนะทางไม่มีครับ โกฮังน่าจะพังงาดสุดๆตอนนี้แล้วตีไม่เข้าทางด้านสีเหลืองครับ พยายามต่อเลือดให้ได้มากที่สุดครับคุณเบสรอเวลาเปลี่ยนตัวที่โกจิต้าเขียวจะกลับเข้ามาแล้วกดทางด้าน main ability ของโกจิต้าบลูครับ strike มาต่อเนื่องครับแต่ว่ายังตีไม่เข้าอยู่ดีแล้วกดมาครับ ท่าไม้ตายสุดยอดต่อยเข้ามาก่อนแล้วโชกเข้ามาครับ บินตามมาโชกซ้ำไปที่ด้านคุณก้องครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเลือดคุณก้องจะเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ว่า main ability คุณก้องยังไม่กดนะครับมีสิทธิ์พลิกกลับเข้ามาได้สูงครับแล้วกด main กลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลือดเกือบเต็มหลอดแล้ว blast ไปเลยครับจังหวะนี้ strike ไปโดนคุณเบส tap ต่อออกมาครับ ยังไงคุณก้องกระแทกเข้าไปแล้วโดน strike ออกมาอีกครับจังหวะนี้คุณก้องบุกหนักมากครับแต่ว่ายังไม่เป็นผลแล้วโดนยิงการ์ดฟ้ามาแล้วหลบแล้วยิงคาเมคาเมฮะกลับขึ้นไปเกือบตายครับ เหลือนิดเดียวเท่านั้น ยังไงมีสิทธิ์อยู่แล้ว tap shot ไปแต่ว่าโดนคุณเบส strike มาต่อเนื่องอยู่ดีครับ แล้วสลับทางด้านของโกจิต้าเขียว strike มาครับ แล้วโกจิต้าเขียวมันยังไม่กด main ability แล้วกดมาเรียบร้อยครับจังหวะนี้จะโดน จบเกมหรือไม่โดน strike มาครับแล้วใบที่2ครับ แล้วมาแล้วครับ ultimate skill ทางด้านของโกจิต้าเขียวครับซูเปอร์เซียโกจิต้า4ศอกเข้ามาครับแล้วเป็น Legendary Finish ไหมเรียบร้อยครับเป็น Legendary Finish ของคุณเบสครับก็เป็นคุณเบสครับที่ชนะไปแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเองครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย